มาถึงกิจกรรมใน BOI Fair ครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้แนะนำกระทิงแดงพาวิเลียนนะฮะซึ่งกระทิงแดงจุดเด่นของเขาที่เรารู้จักกัน สินค้านั้นเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วอย่างที่เราทราบกัน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ไปทำกิจกรรมจนกระทั่งเป็นที่รู้กันนะฮะฟอร์มูล่าวัน
Street of Kings ตอนนั้น
รวมถึงกีฬาพวก extreme ทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่พลาดที่จะเอามาโชว์ใน กระทิงแดงพาวิเลียนใน BOI Fair นะฮะ เขาเอา F1 มาวิ่งที่ราชดำเนินเมื่อ 2 ปีก่อน จนเป็นที่ฮือฮาเป็นประวัติศาสตร์ มีผู้ร่วมงานกันเป็นแสน และปีนี้ในห้องนิทรรศการที่1เนี่ยนะฮะกระทิงแดงพาวิเลียนสั่งตรงชุดแข่งของนักขับฟอร์มูล่าวันแชมป์โลก เซบาสเตียนเวทเทลมาให้เห็นกันใกล้ๆ ชุดแข่งหมวกกันน็อกถุงมือรถโมเดลต่างๆของจริงเลยนะฮะโมเดลรถเนี่ยนะฮะ รวมถึงรถฟอร์มูล่าวันของทีม Red Bull Racing Team แบบใกล้ชิดเอามาให้ชมกันใกล้ๆเลยรถแชมป์โลกนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะ ห้องนิทรรศการที่2เนี่ยเป็นห้อง Proud of Thai ก็จะเป็นภาพกีฬาผาดโผน Red Bull Extreme จากทั่วโลกผ่านเทคนิค 3D Projection Mapping บนจอพาโนรามา 180 องศา แสงสีเสียงเต็มรูปแบบ นะฮะ และห้องนี้ก็ยังมีรถ ฟอร์มูล่าวันอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะที่คว้าแชมป์โลกมาแล้ว 2 ปีซ้อนเอามาให้ดูใกล้ชิด กีฬาผาดโผนเนี่ยเช่นนี่180 องศาน้องไบร์ทฮะมีเช่นอะไรบ้าง
นี่ อย่างเช่น Red Bull Formula Drift Asia Tour ค่ะ
โอ้โห
Red Bull Fighters เป็น International Motocross นะคะ Red Bull Rampage นี่จักรยานผาดโผน Red Bull Project X สกีหิมะผาดโผนอย่างนี้เป็นต้น
นี่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรเนี่ยเขาเรียก jumping เหรอใส่เหมือนปีกชูชีพในตัวแล้วดิ่งลงมาจากที่สูง มีเครื่องร่อนผาดโผนผ่านสิ่งกีดขวางมี windsurf ผาดโผน
แล้วก็มี windsurf ค่ะ
พิเศษวันนี้นะฮะถ้าไปตอนบ่ายโมงจะได้พบกับ Drift Team Thailand ของ Red Bull ด้วยนะฮะ
นำโดยกิกี้ศักนานาแล้วก็ทีมนะคะล่าสุดทีมนี้เป็นแชมป์เอเชียอันดับที่2ด้วย
นี่เป็นส่วนหนึ่งของ BOI Fair นะฮะกระทิงแดงพาวิเลียนนะฮะจะจัดไปจนถึง 20 มกราคมนะครับท่านผู้ชมฮะเชิญไปหฤหันกันได้แล้วแต่ท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะเพราะมันใหญ่โตน่าสนใจ อ้าว เรามาว่ากันต่อนะฮะ